ตื่นมารวยช่วงรวยกับหุ้นนะคะ มาตามตลาดหุ้นกันต่อนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาลงค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเนี่ยติดลบลงไปลึกที่สุดเนี่ยคือ 12 จุดนะคะ ก่อนที่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเนี่ยจะลดช่วงลบนะคะทำให้มาปิดที่ 1,543.94 จุดค่ะ ร่วงลงมา 6.33 จุด มูลค่าการซื้อขายก็ต้องบอกว่าคึกคักนะหนาแน่นยังมีแรงขายกดดัชนีอยู่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เริ่มต้นวันจันทร์หุ้นไทยจะลงต่อหรือจะมีโอกาสฟื้นตัวไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับคุณนิพนธ์ จนประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นลงแรงนะคะ ลงต่อเนื่องสัปดาห์นี้น่าจะมีทิศทางของการลงต่อไหมคะ
ทางเทคนิคเราดูว่าหลุด 1,560 นะฮะก็เริ่มเป็นขาลงนะฮะ แต่ถ้ารายวันเราจะบอกไม่ได้หรอกว่าวันไหนมันจะขึ้นวันไหนจะลงเพราะการลงมันมี rebound นะฮะ นะครับแต่ถ้าดูจากสัญญาณของแท่งเทียนจนถึงวันศุกร์เนี่ยมันก็บอกว่าวันจันทร์นะครับอาจจะขึ้นไปได้ไม่เกิน 1,550 หลังจากนั้นก็จะลงต่อนะครับโดยมีเป้าหมายหลักของแนวรับนะครับที่สำคัญก็มี 1,500 เราประมาณ 1,520 หรือ 1,530 ก็จะเป็นแนวรับสำคัญแถวๆนั้นนะครับ
ค่ะ
บริเวณแถวนั้นอาจจะมีการ rebound นะฮะ
ค่ะ
rebound ก็เพื่อที่จะลงต่ออีกนะครับก็เริ่มเข้าสู่หมวดของขาลงนะฮะ
ค่ะขอกลยุทธ์ในช่วงหมวดขาลงแบบนี้นิดนึงนะคะ
ก็ถ้าใครเล่นหุ้นนะครับที่เป็น เล่นตามเซ็ตนะครับก็ต้องไม่มีหุ้นนะครับกลยุทธ์ที่สำคัญของขาลงก็คือต้องไม่มีหุ้นในพอร์ตนะฮะส่วนใครที่ลงทุนแบบที่เรียกว่านะครับ bottom up คือเลือกหุ้นเป็นรายตัวนั้นก็ต้องไปดูในรายตัวของทางเทคนิคนะครับเรายังเห็นว่าสวัสดิ์ยังขึ้นได้อยู่ CPN ยังขึ้นได้อยู่นะครับหุ้น BDMS นะครับหุ้นโรงพยาบาลยังขึ้นได้อยู่นะครับ ก็คือต้องเลือกเป็นรายตัวไปนะฮะ ส่วนใหญ่หุ้นพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ อยู่ในช่วงของการที่ reversal นะครับขึ้นนะฮะหรือว่าเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีแล้วขึ้นไปขาขึ้นอยู่ยังขึ้นไม่จบนะครับก็ต้องเลือกเป็นรายตัว ไปนะฮะ BDMS เป็นหุ้นที่เราแนะนำนะครับในช่วงของตลาดผันผวนนะครับ
ค่ะก็แสดงว่าตอนนี้ยังเป็นขาลงไม่มีแนวโน้มลงต่อนะคะแต่ว่า 1,500 จุดน่าจะรับอยู่ในรอบนี้ใช่ไหมคะ
รับอยู่ใน step แรกนะครับแล้วค่อยดูต่อไปนะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงเช้าวันนี้นะคะโดยมองว่ามีแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,550 จุดส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,525 จุดนะคะในรอบนี้ถ้าเด้งยังไงก็ไม่เกิน 1550 ค่ะแล้วก็การลงมาก็ไม่น่าจะหลุด 1,500 จุดยังคงเลือกซื้อหุ้นได้โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้าและหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลค่ะ คุณผู้ชมสามารถเกาะติดการลงทุนทุกรูปแบบนะคะการบริหารเงินส่วนบุคคลการลงทุนทั้งทองคำและก็ตลาดหุ้นในตื่นมารวยทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์ 7:15 นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ